สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover ประจำสัปดาห์นี้นะครับ สัปดาห์ที่เราจะพาคุณไปพบกับเรื่องราวทางด้านการเงินการทองว่าเราจะใช้เงินใช้ทองกันอย่างไร เพื่อจะได้มีชีวิตอยู่ในวัยเกษียณอย่างมีความสุขนะครับ พบกับคุณธนาทรคล่องการเขียนครับ
ครับ สวัสดีครับพี่ในบุญครับ
สวัสดีครับ คุณเอ ปกติเนี่ยนะไอ้เรื่องวัยเกษียณเนี่ยนะเรามักจะกังวลกันอยู่ว่าเอ้มีเงินสักเท่าไหร่มันถึงจะพอใช้
ครับ
ใช่ไหมเออ
ครับ
แล้วมันมีกรณีศึกษาไหมว่าถ้ามีเงินน้อยๆเนี่ยมีเงินน้อยๆมีอยู่นิดเดียวเนี่ยนะฮะมันจะอยู่มันจะบริหารเงินยังไงเพื่อให้มันสามารถอยู่ในวัยเกษียณได้ มีไหมมีกรณีศึกษาแบบนี้ไหม
ครับ โอเค ถ้าถามว่าต้องมีเงินเท่าไหร่อันเนี้ยนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าเราอะวางแผนการใช้ชีวิตหลังเกษียณไว้แบบไหน
ครับ
กินอยู่ยังไงนะครับ
ครับ
ถ้ากินอยู่ยังแบบเหมือนที่เคยกินอยู่ก่อนเกษียณเนี่ยก็ต้องมาดูว่าเราอะใช้เงินนะครับก่อนเกษียณเนี่ยเท่าไหร่
อืม
หลังเกษียณเนี่ยควรจะมีเงินอย่างน้อยคือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของก่อนเกษียณ
อืม
สมมุติว่าปกติก่อนเกษียณใช้เงินอยู่สักเดือนละห้าหมื่นนะครับ
ครับ
หลังเกษียณเนี่ยก็จะต้องมีอย่างน้อยๆก็สักสามหมื่น สามหมื่นห้าอะไรแบบนี้นะครับ
ครับถึงจะอยู่ได้อืม
ประมาณนี้ ถึงจะอยู่ได้แล้วเราก็ต้องคำนวณว่าหลังจากเกษียณเนี่ยไม่มีงานนะครับไม่มีรายได้แล้วเนี่ยจะอยู่กันไปเนี่ยกี่ปี ซึ่งตรงเนี้ยไม่
สักกี่ปีดีอืม
ซึ่งตรงเนี้ยไม่มีใครรู้อายุวันตายของเราแน่นอนถูกไหมรู้เรารู้แค่วันเกิด
ใช่ใช่ใช่
แต่วันสุดท้ายของชีวิตเนี่ยไม่มีใครรู้นะครับแต่ว่ามันคำนวณได้จากอะไร
ครับ
ก็คือมันคาดการณ์นะฮะคาดการณ์ได้จากอายุเฉลี่ยของคนในปัจจุบันนะครับ
อืม
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับคนไทยอายุเฉลี่ยอยู่ประมาณถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยประมาณ แปดสิบสอง นะครับเป็นผู้ชายเนี่ยแปดสิบนะฉะนั้นอย่างน้อยๆเนี่ยเราต้องมีชีวิตหลังเกษียณเนี่ยอีกประมาณ
ครับ
ยี่สิบ ปี
ยี่สิบปีอืม
หรือไม่ก็ต้องไปดูว่านะครับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายของเราเนี่ยแกเสียชีวิตกันไปตอนอายุเท่าไหร่ สมมุติถ้าเสียชีวิตกันแบบ
อ่าอันนี้แบบเสียแบบปกติอ่า
อ่าแปดสิบขึ้นไปเก้าสิบบางคนเนี่ยปัจจุบันเนี่ยคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าเนี่ยเก้าสิบแล้วนะแสดงว่าอาจจะตัวเองเนี่ยก็อาจจะมีอายุที่จะไปถึง
อืม อ่าชีวิตของเราอาจจะยาวได้เท่านั้นเหมือนกัน
ยาวเกินแปดสิบไปได้อีก
อืม
ฉะนั้นอย่างน้อยๆเนี่ยผมมองว่านะครับยี่สิบห้าปี
ใช่ใช่ อืม
นะครับหลังเกษียณถ้าคุณเกษียณหกสิบเนี่ยคุณจะต้องมีชีวิตหลังเกษียณไปอย่างน้อยเนี่ยอีกยี่สิบห้าปี
อันนี้
ครับ
อ๋อมันเป็นเรื่อง
ถ้าไม่ได้เกิดอุบัติเหตุอะไรที่มันแบบคาดไม่ถึงนะ
อ่าแล้วไม่มีอะไรที่อ่า
เออนะครับก็ประมาณยี่สิบห้าปี
ครับ
เราก็ต้องมาคำนวณไงว่าเราใช้เท่าไหร่ต่อเดือน
ครับ
คูณไปต่อปีแล้วก็คูณจำนวนปีหลังเกษียณไปว่าจะอยู่กี่ปี นั่นนะคือตัวเลขคร่าวๆนะเพราะยังไม่ได้คำนวณเงินเฟ้อ
ครับ อืม ครับ
ฉะนั้นเนี่ยถ้ามาถามผมว่าจะมีเงินใช้หลังเกษียณเท่าไหร่เนี่ยมันตอบยาก
อืมมันขึ้นอยู่กับอีกอันหนึ่งมันขึ้นอยู่กับเรื่องอีกสองเรื่องไหมเรื่องภาระคุณมีภาระอะไรอยู่ไหมกับสองสุขภาพคุณเป็นยังไงไหม
นะฮะแต่ถ้าเอา ครับ ใช่ ใช่ เพราะว่าค่ารักษาพยาบาลเนี่ยมันมันคาดการยากนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนไทยทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์สปสอ่ามีสิทธิ์หลักประกันสุขภาพนะหรือว่าที่เขาเรียกว่าสปสชเนี่ยเราสามารถเข้าไปเช็คสิทธิ์ของเราได้ง่ายๆนะครับเข้าไปใน Google พิมพ์สปสชคุณพิมพ์ชื่อตัวเองเข้าไปเนี่ยมันจะขึ้นมาเลยว่าคุณเนี่ยมีสิทธิ์นะครับหลักประกันสุขภาพที่โรงพยาบาลไหน
อืม ครับ ครับ อืม ค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วถ้ามีสวัสดิการตัวเองเนี่ย มันดีที่สุดอยู่แล้ว
ย่อมดีกว่าย่อมดีกว่า
อ่าเพราะว่าผมคนใกล้ตัวผมเคยใช้มันอาจจะไม่ได้สะดวกสบายเหมือนกับเราจ่ายเงินเองแน่นอน
อืม อ่า แน่นอน
นะครับ ยาเยอะอะไรเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้
ครับผม
ตามที่เราคาด อืม นะครับ
สิทธิมันสิทธิที่เป็นของฟรีมันย่อมไม่สมบูรณ์เท่ากับสิทธิที่เราจ่ายตังค์เองหรอก
<chuckles>
<laughs> ถ้าพูดกันจริงๆ
ใช่ครับ โอเคฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับผมมีตัวอย่างเคสหนึ่งนะครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยอายุหกสิบนะครับ
ครับผม อ่า อ่า
มีเงินอยู่สี่ล้าน นะครับแล้วเขาต้องการใช้จ่ายไปตลอดชีวิตเนี่ยเขาจะต้องวางแผนการเงินอย่างไร
โอเค อ่าน่าสนใจมีเงินน้อยๆอย่างเงี้ยทำยังไงอืม
อ่าสี่ล้านเนี่ยถือว่า ไม่มากไม่น้อยเนาะ
ครับ
กลางๆ บางคนเนี่ยทำงานมามี
อ่า
provident fund มีกบขมีอะไรอย่างเงี้ยอาจจะ
เอามารวมๆกันอืม
ถ้าไม่ได้แบบว่าพอ ไม่เพราะถ้าไม่ได้แบบว่าออกจากงานแล้วยังต้องไปใช้หนี้นะ
อ่าอันนี้ต้องในกรณีนี้สำคัญมากอืม
อ่าไอ้เงินก้อนนั้นอ่ะอย่างน้อยๆผมว่า provident fund กบขทำงานมาสามสิบปีอ่ะน่าจะมี สามสี่ ล้านเนี่ยน่าจะได้
อ่าก็เป็นกรณีที่เราจะพบได้ทั่วไปล่ะอย่างนี้
นะครับ อ่าฉะนั้นเคสนี้นะครับผมจะยกตัวอย่างคนอายุหกสิบนะครับแล้วก็เหลือเงินอยู่สี่ล้านนะครับเพื่อที่จะใช้ไปตลอดชีวิตเนี่ยจะต้องวางแผนการเงินอย่างไร
ครับ อ่า
นะครับ
อ่า
โอเคมาดูสถานภาพเขานะครับเขาเป็นคนโสดเพศชายนะครับ
ครับ อืม
ปัจจุบันก็เกษียณแล้วก่อนหน้านี้ก็เป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับเป็นพนักงานบริษัทเอกชนฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีสวัสดิการก็คือพวก
ครับ
provident fund นะครับแล้วก็พวกประกันสุขภาพที่ก่อนที่จะเกษียณพอหลังเกษียณเนี่ยสวัสดิการเหล่านั้นเนี่ยก็หมดไปนะฮะโดยเฉพาะสวัสดิการสุขภาพนะครับฉะนั้นเนี่ยตอนนี้หลังเกษียณเนี่ยก็ต้องใช้สิทธิ์ที่ตัวเองมีก็คือไอ้ที่ผมบอกไปเมื่อกี้ไอ้พวกสปสช
ครับ ปสชครับ
นะครับเพราะถ้าเราจะมาซื้อประกันตอนอายุหกสิบเนี่ยแล้วซื้อไปจนถึงอายุแปดสิบห้านี่นะครับถ้าเป็นลักษณะแบบพวกประกันแบบเหมาจ่ายนะ เขาเหมาจ่ายกันหนึ่งล้านห้าล้านสิบล้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับเงินเราหมดแน่นอน นะเพราะว่าเบี้ยมันขึ้นทุกทุกห้าปีตั้งแต่อายุหก
อืม ทุกห้าปี
มันจะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วมันเป็นเบี้ยเสียทิ้งไง
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเอาเงินทั้งหมดที่เรามีอยู่เคสเนี่ยสี่ล้านไปจ่ายประกันหมดเนี่ยก็
อืม
ก็ไม่ต้องเหลือใช้อะครับ
ครับ
ฉะนั้นเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าเป้าหมายของเขาเนี่ยเขามีอะไรบ้างนะครับเป้าหมายของเขาคือต้องการหนึ่งคือเงินสำรองฉุกเฉินนะครับข้อสองเนี่ยเขาบอกว่าเขาต้องการเพิ่มมูลค่าเงินออมเพราะในปัจจุบันเนี่ยพอได้เงินมาจาก
อืม การเกษียณอ่า
Provident Fund นะครับ เขาก็เอาเงินมาเก็บไว้ในธนาคารก่อนนะครับ
อ่า
ข้อสามเนี่ยบอกว่าต้องการมีเงินใช้จ่ายไปตลอดชีวิตอย่างพอเพียง ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องมานั่งดูกันว่าพอเพียงของแต่ละคนเนี่ยนะครับ
อืม
มันไม่เหมือนกัน อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นนะครับว่าบางคนเนี่ยใช้เงินนะครับเป็นแสน
ครับ
บางคนใช้หมื่นสองหมื่นก็อยู่ได้ นะ
อืม
บางคนนี่ผมก็เคยเจอมานะมีประเภทแบบใช้เงินเดือนเดือนเนี่ยประมาณสี่ห้าแสนก็ก็มี
โอ้โห ดี
นะครับ
โชคดีจังอืม
อ่า ฉะนั้นเนี่ยมันมีหลากหลายไงผมถึงบอกว่า
ครับ
เราจะไปกำหนดชีวิตของแต่ละคนไม่ได้หรอกเพราะว่าแต่ละคนเขาก็ใช้จ่ายไม่เหมือนกันเราจะต้องมากำหนดงบประมาณรายจ่ายของเราเองว่าเราจะใช้อะไรบ้างนะเดี๋ยวเคสนี้จะยกตัวอย่างให้หมดเลย
อืม ครับ อืม
นะครับ
ครับ
เคสนี้เป็นเคสจริงนะครับที่ที่ที่ได้เข้ามาวางแผนกับผมนะครับ มาดูกันนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับสถานะทางการเงินของเขาเขามีทรัพย์สินนะครับมีหนี้สินอะไรอยู่บ้างนะครับหลังจากที่เกษียณแล้วนะครับ
อ่า ครับ
สินทรัพย์ของเขาเนี่ยส่วนใหญ่นะครับก็อยู่ในสินทรัพย์สภาพคล่องนะครับก็คือเงินฝากธนาคารจะอยู่ในเงินฝากออมทรัพย์เนี่ยนะครับอยู่ที่หนึ่งล้านแปดแสนบาท
อืม ครับ
ผลตอบแทนที่ได้ตอนนี้ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ สำหรับเงินฝากออมทรัพย์นะครับ
ครับ
มีเงินฝากประจำอยู่ประมาณสองล้านสองแสนบาทผลตอบแทน
อืม
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
ฝากประจำ <coughs> กับฝากออมทรัพย์ทั้งหมดเนี่ยคือสี่ล้าน
สี่ล้านครับ
นะครับ ซึ่งอยู่ในธนาคารนะครับ จำนวนเงินสี่ล้านนี้นะครับถ้ามาคำนวณในเรื่องผลตอบแทนที่ได้เนี่ยในออมทรัพย์เนี่ยได้ สองเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมไอ้ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์
อืมศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์
ในฝากประจำได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อมาคำนวณแล้วเนี่ยไอ้เงินก้อนสี่ล้าน
มันเฉลี่ยแล้วอืม
นะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
ครับ
นะครับสินทรัพย์ของเขาทั้งหมดก็คืออยู่ในเงินฝาก อ่ะมาดูกันว่ามีสินทรัพย์ลงทุนไหมนะฮะสินทรัพย์ลงทุนยังไม่มีนะครับแล้วพวกสินทรัพย์ส่วนตัวปัจจุบันก็คือมีบ้านนะครับที่อยู่อาศัยปัจจุบันนี่แหละมูลค่าสองล้านห้าอันนี้ปลอดหนี้แล้วนะครับ
อืม ครับ อ่า โอ้โชคดีจังอืม
รถยนต์หนึ่งคันนะครับมูลค่า ห้าแสน อันนี้ปลอดหนี้แล้วเช่นกัน
อ่าโชคดีเหมือนกันอืม
สินทรัพย์ส่วนตัวของเขาอีกสามล้านบาทนะครับเท่ากับว่าปัจจุบันเนี่ยเขามีสินทรัพย์อยู่เจ็ดล้าน
ครับ
ในขณะที่หนี้สินเนี่ยไม่มีเลยนะครับ
อืม โอ้ครับ
ไอ้สินทรัพย์เจ็ดล้านเนี่ยนะครับคือเป็นสินทรัพย์ที่เอาไว้ใช้สำหรับนะครับชีวิต วัยเกษียณก็คือตั้งแต่หกสิบเนี่ย
หกสิบขึ้นไป
จนวาระสุดท้ายของชีวิตเนี่ยเหลืออยู่สี่ล้านก็คือฝากธนาคารไว้ นะครับอีกสามล้านเป็นสินทรัพย์ที่ไม่ได้ตั้งไม่ได้ต้องการจะขายเพราะว่าบ้านก็ต้องใช้อยู่อาศัยรถยนต์ยังต้องใช้หกสิบนี่ยังซิ่งได้อยู่
ห้า อ่า ใช้เพื่อเกี่ยวอาศัย ครับผม
ถูกไหมก็ยังขับรถขับลาได้ปกตินะครับ
ครับ
ทีนี้มาดูในเรื่องของสินทรัพย์ของเขานะครับส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในสินทรัพย์สภาพคล่องถึง ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สินทรัพย์ส่วนตัว สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ไม่มีสินทรัพย์ลงทุนนะครับ
ครับ
ทีนี้นะครับหลังจากที่รู้สถานะการเงินของตัวเองก็คือดูจากงบดุลส่วนบุคคลนะฮะว่ามีสินทรัพย์เท่าไหร่หนี้สินเท่าไหร่เนี่ยถัดมาก็ต้องมาดูในงบประมาณรายรับรายจ่ายว่าปัจจุบันเนี่ยอายุหกสิบเกษียณแล้วเนี่ยยังมีรายได้จากช่องทางไหนไหม
อืม
นะครับแล้วรายจ่ายในแต่ละปีแต่ละเดือนเนี่ยเราลองนั่ง list จดรายการเลยบันทึกเลยนะฮะว่าเราใช้อะไรบ้างในแต่ละเดือนในแต่ละปีนะครับอันนี้สำคัญมากเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราจะต้องรู้ว่าเราใช้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าเรามีเรามีเงินจำกัดถูกไหมเรามีเงินที่เหลือเกษียณเนี่ยจำกัดไม่ได้มีแบบว่ามากซะจนไม่สามารถที่แบบใช้เท่าไหร่ก็ได้อะไม่ต้องมาไม่ต้องมานั่งคำนวณว่าเออต้องใช้เดือน
ครับ อ่า ไม่ได้แล้วอืม
นี้ นะครับฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรามีงบประมาณจำกัดเนี่ยนะครับสินทรัพย์มีจำกัดเราก็ต้องมาดูว่านะครับรายรับรายจ่ายของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับอย่างในเคสนี้นะครับมีเงินรายได้เนี่ยมีเงินจากประกันสังคมนะครับเดือนละ สี่พันสี่ร้อย บาท
ครับ
แล้วก็ไปขึ้นทะเบียนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะหกสิบก็จะได้หกร้อยถูกไหมฮะ
อืม เดือนละหกร้อยบาทครับ
ถูกต้องครับฉะนั้นเนี่ยรายได้เขาก็มีจากเงินประกันสังคมกับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ยตกเดือนละ ห้าพัน บาท
อืม
นะครับเท่ากับว่า ห้าพัน บาทต่อเดือนเนี่ยได้ทุกเดือนแน่ๆฉะนั้นถ้าเราใช้เงินไม่ถึง
ครับ
ห้าพัน เนี่ยเราสบายใจได้ไม่ต้องดึงเงินเก่าออกมาใช้เลย
ครับ
แต่ถามว่าในชีวิตจริงเนี่ยเอ่อเราใช้เงินเดือนละ ห้าพัน ได้ไหมครับ
ยากมาก ยากมาก
เอาแค่
ยากถึงที่สุด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยค่าไฟขึ้นเนี่ยนะคำนวณแล้วประมาณ
อ่า
สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ
ค่าแก๊สก็ขึ้น
ใช่สมมุติปกติเนี่ยใช้ไฟอยู่ สองพัน เนี่ยนะครับก็จะกลายเป็นประมาณ สองพันสี่ร้อย
สองพันห้า
อะ
สองพันห้า สองพันสี่ อืม
ขึ้นไปแบบเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ครับ
นี้เราต้องมาดูว่ารายจ่ายจำเป็นนะฮะมีอะไรบ้างรายจ่ายผันแปรมีอะไรบ้างอย่างในเคสนี้นะครับผมให้เขา list รายจ่ายเข้ามานะครับในแต่ละปีในแต่ละเดือนรายจ่ายของเขาเนี่ยมีรายจ่ายจำเป็นคือประกันรถยนต์เนี่ยนะครับปีละ หนึ่งหมื่น บาท
ครับ
บำรุงรักษารถปีละ หนึ่งหมื่น บาทอันนี้เป็นเรื่องของรายจ่ายที่เกี่ยวกับค่าบำรุงรักษารถค่าภาษีอะไรต่างๆนะครับเท่ากับว่า สองหมื่น บาทแล้วนะต่อปี
ต่อปี
เมื่อกี้รายได้ หกหมื่น เหลือแค่ สี่หมื่น
อ่า
เอง สี่หมื่น เนี่ยเราจะใช้ดำรงชีพยังไงเพราะว่าชีวิตหลังเกษียณเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายอยู่สามหลักนะครับไอ้สามเรื่องเรื่องที่หนึ่งก็คือค่าดำรงชีพ
<laughs> อ่า ค่ากินอยู่อ่ะ อืมค่ากินอยู่
กินอยู่ต่างๆเรื่องที่สองก็คือเรื่องของค่าสุขภาพค่าดูแลสุขภาพ
อืม ครับ
เรื่องที่สามก็คือเรื่องของการเรื่องของสันทนาการอ่าเพราะว่าหกสิบแล้วเนี่ยคุณจะให้เขา
อืม อยู่แต่บ้านอย่างเดียว
อ่าอยู่ในบ้านคงเป็นไปไม่ได้ถูกไหมยังก็ต้องเจอเพื่อนฝูงยังต้องไป
<chuckles> ครับ อ่า
เที่ยวไปทำบุญเก้าวัดอะไรกันก็ว่าไปนะมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายตรงนี้อยู่
มี ครับ ครับ
นะครับทีนี้มาดูค่าใช้จ่ายผันแปรกันบ้างนะครับรายจ่ายผันแปรเนี่ยเขามีอะไรอีกบ้างนะครับเขามีค่าสาธารณูปโภคก็คือพวกค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตค่าโทรศัพท์นะครับเดือนละ สี่พันห้าร้อย ครับพี่นายบุญ
อืม อืม
อันนี้หมดแล้วนะเมื่อกี้ที่บอกว่าถ้าเอารายได้จากประกันสังคมกับเบี้ยยังชีพเนี่ยหมดแล้วนะแค่ค่าน้ำไฟค่าประกันรถบำรุงรักษารถหมดแล้วฉะนั้นยังไงก็ต้องดึงเงินเก่ามาใช้ถูกไหมฮะ
เนี่ย หมดแล้ว ครับ ครับ
เขามีค่าใช้จ่ายส่วนตัวอีกเดือนละ ห้าพัน บาท
อืม
นะครับมีค่าเดินทางน้ำมันทางด่วนต่างๆเนี่ยเดือนละ สามพัน
ครับ
ค่าอาหารเดือนละ หนึ่งหมื่น นะครับค่ารักษาพยาบาลเนี่ยเขากันเอาไว้ปีละประมาณ
อืม
หนึ่งหมื่น
เปลี่ยน
บาท
อืม
อ่า ฉะนั้นเนี่ยรายจ่ายจำเป็นเนี่ย สองหมื่น รายจ่ายผันแปรเนี่ย สองแสนแปด นะครับรวมรายจ่ายต่อปีเนี่ยอยู่ที่
ครับ
สามแสน แต่รายได้เนี่ยอยู่ที่ หกหมื่น พี่นายบุญ
อืม
เท่ากับว่าเขาต้องดึงเงินมาใช้จากบัญชีที่มีอยู่
ติดลบแล้ว อืม
สี่ ล้านเนี่ย นะครับปีละ สองแสนสี่ หรือว่าเฉลี่ยละ
สองแสนสี่
สองหมื่น
ครับ
นะอันนี้คือถ้าดูจากรายจ่ายของเขาอะ ถือว่าน้อยแล้วนะพี่นายบุญ
อ่า
ถูกไหมฮะคือค่าใช้จ่ายส่วนตัวเนี่ยแค่ ห้าพัน เองค่าอาหาร หมื่นห้าพัน เนี่ย ค่าน้ำไฟภายในบ้านเดินทางเนี่ยรวมแล้ว สองหมื่น กว่าบาทนี่ถือว่าก็ถือว่าน้อยแล้วนะ
นี่เขาก็จำกัดจำเขี่ยมากแล้วเนี่ยอืม
อ่า ฉะนั้นมาดูว่านะครับถ้าเขาไม่ได้วางแผนอะไรเลยนะเก็บเงินไว้แบบนี้นะครับ
แล้วก็ดึงออกมาใช้อย่างเงี้ยอืม
แล้ว แล้วดึงมาใช้ ปีละ สองแสนสี่หรือว่าเดือนละ สองหมื่น บาทเพราะว่าอะไรเพราะว่ารายได้ที่ได้จากเงินประกันสังคมจากเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ยเดือนละ ห้าพัน
ห้าพัน
นะ ขณะที่ตัวเองใช้เดือนละ สองหมื่นห้าพัน นะครับเท่ากับว่ามันขาดอยู่ สองหมื่น ก็ต้องไปดึงมาจากเงินที่เราเก็บออมไว้ตั้งแต่ก่อนทำงานถูกไหมฮะ
อ่า ที่มีอยู่สี่ล้านนั่นแหละอืม
เดือนละสองหมื่นสองหมื่น อ่าเดือนละ สองหมื่น สองหมื่น เนี่ยทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน ปีนึงก็คือ
อืม
สองแสนสี่
ครับ
วันนี้อายุหกสิบ ผมคำนวณให้แล้วครับพี่นายบุญถ้าเราคำนวณเรื่องของเงินเฟ้อนะครับที่ปีละ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ เขาจะอยู่ได้นะครับ สิบสี่ ปีพี่นายบุญ
อืม
เงินจะหมดตอนอายุ เจ็ดสิบสี่
สี่เจ็ดสิบสี่อืม
แต่ถ้าไม่คำนวณเงินเฟ้อนะสมมุติว่าดึงเงินออกมาใช้เท่ากันทุกเดือนเดือนละ
อ่าสมมติอ่า
สองหมื่น ไม่คำนวณเงินเฟ้อที่จะต้องดึงเงินมาใช้มากขึ้นปีละ สามเปอร์เซ็นต์ นะถ้าไม่คำนวณเงินเฟ้อเนี่ยจะอยู่เพิ่มได้อีกสองปีครึ่งก็คือเงินจะหมดที่อายุ
สิบ เกือบเกือบยี่สิบปี อืม
ใช่ครับจะอยู่เงินจะหมดที่อายุเจ็ดสิบหกก็คืออยู่ได้อีกสิบหกปี
อืม อืม
นะครับฉะนั้นหลังอายุเจ็ดสิบหกไปนะครับ มันจะมีอยู่สองทางก็คือหนึ่งคือคุณต้อง ไปหารายได้เพื่อมาเป็นค่าดำรงชีพเพราะว่าเขาเป็นคนโสด
ไปต่อชีวิตต่อไปอืม
อ่าสองก็คือบ้านเนี่ยนะครับต้องเอาไปเข้าในเรื่องของไอ้พวก mortgage planning อะไรพวกนี้
ไอ้ mortgage อ่า reverse mortgage อืม
ในอนาคตนี่เขาน่าจะมีพวกพวกแบบเอาบ้านไปจำนองแล้วก็เอาเงินออกมาใช้นะครับ
มีมากขึ้นกว่านี้ อ่า ครับ
แล้วก็อยู่ต่อไปแต่ถ้าคนนี้อายุ เกิดเขาเราไม่รู้ไงว่าอายุ
อายุยาวๆแค่ไหนอืม
ขายของ จะยาวแค่ไหนเกิดไปอยู่ไปถึงเก้าสิบทำไงเนี่ย
อืม
เงินก็หมดอีก
อืม
ฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่ได้วางแผนทางการเงินนะครับ ก็อย่างที่เห็นก็คือว่า ไม่คำนวณเงินเฟ้อเนี่ยอยู่ได้สิบหกปีถ้าคำนวณเงินเฟ้อ
ครับ
สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีคุณอยู่ได้ถึงอายุเจ็ดสิบสี่
อืม
ณตอนนั้นก็คือต้องกลับมาทำงานหรือไม่ก็ต้องขายสินทรัพย์ที่เหลืออยู่ก็คือบ้านนะครับกับรถยนต์รถยนต์เนี่ย
ครับ
สิบหกปีข้างหน้าปัจจุบันเนี่ยมันห้าแสน
ห้าแสนเนี่ย ไม่อยู่แล้ว
มันก็คง
ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว
ไม่น่าจะขายได้แล้วล่ะเออหรือขายได้ก็ไม่ถึงแสนนะผมว่าฉะนั้นรถยนต์ก็ตัดตัดไป
อยู่ไม่ได้แล้วอืม ไม่ ก็เหลือแต่บ้านเนี่ยอืม
นะก็เหลือบ้านอย่างเดียวเท่านั้นเอง
ครับ
เท่ากับว่าต้องขายสินทรัพย์หมดเลยนะอันนี้คือเคสที่ไม่วางแผนทางการเงิน
อืม ครับผม
นะครับ
อืม
ทีนี้มาดูว่านะครับถ้าเราวางแผนนะครับใช้เงินสี่ล้านของเราเนี่ยนะครับที่มีอยู่นะครับที่เรา
ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด
ใช่ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับให้มันทำงานบ้าง
ครับ
เพื่อนะครับเพื่อให้มีรายได้เข้ามานะอย่างน้อยก็เป็นค่าใช้จ่ายของเราว่าเราจะต้องทำยังไงอ่ามาดูกันนะครับทีนี้เนี่ยไอ้วิธีการถอนเงินหลังเกษียณเนี่ยนะครับมันจะมีอีกวิธีหนึ่งซึ่งผมว่าหลายๆคนคงอาจจะเคยได้ยินเรียกว่าทฤษฎีสามถัง
อ่า ครับ
three bucket of money for retirement นะครับก็คือก็คือเหมือนกับว่าเราจะแบ่งเงินเนี่ยนะครับออกมาทั้งหมดเนี่ยสามกองนะอย่างในเคสเนี้ยผมจะใช้วิธีนี้นะครับ
ครับ อืม ครับ อืม
แบ่งเงินออกมาเป็นสามกองเพราะอะไรเพราะว่าเงินต้นเนี่ยเขามีอยู่แค่สี่ล้าน
สี่ล้าน
ถ้าเราต้องการนะครับถ้าเราต้องการเงินออกมาใช้เดือนละ สองหมื่น หรือว่าปีละ สองแสนสี่หมื่น ด้วยเงินต้นที่สี่ล้านนี่นะครับเราก็ต้องหาผลตอบแทนให้ได้แบบการันตีเลยนะ หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
อืม
อ่ะสมมติอ่ะสมมุติว่ามีถ้ามีเท่ากับว่าคุณต้องเอาเงินทั้งสี่ล้านไปหมดเลยเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ยไม่มีไม่เหลือเงินฉะนั้นตรงเนี้ยมันทำไม่ได้นะอย่างน้อยๆก็ต้องการเงินสำรองเผื่อฉุกเฉินเอาไว้ถูกไหมฮะเกิดสมมุติว่าสมมุติว่าเอาการเงินไว้สักล้านหนึ่งอีกสามล้านเนี่ยก็ต้องไปหาผลตอบแทนให้ได้ถึง
อืม อ่า ครับ อืม
แปดเปอร์เซ็นต์ แบบการันตีนะ
ต้องสูงขึ้นไปอีก อืม
ต้องสูงขึ้นไปอีกนะครับเพื่อที่จะได้เงินออกมาใช้เดือนละ สองหมื่น หรือว่าปีละ สองแสนสี่หมื่นฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะไปลงทุนในสินทรัพย์ที่เขาการันตีผลตอบแทนเช่นพันธบัตรรัฐบาลหุ้นกู้บริษัทเอกชนหรือว่าพวกอสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุนอะไรพวกนี้อันนั้นอาจจะไม่เหมาะเพราะว่าเงินต้นน่ะมันน้อยเกินไป
ครับ อืม ครับ
นะครับฉะนั้นเนี่ยผมจึงเลือกทฤษฎีที่เรียกว่าถังสาม
สามถัง อืม
มาใช้นะครับ
ครับ
มันต้องทำยังไงอ่ะมาเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับถังสามถังเนี่ยถังแรกนะครับเราก็จะต้องเก็บเงินเอาไว้เป็นสำหรับเป็นพวกเงินฝากเงินที่อยู่ในสภาพคล่องเช่นเงินฝากธนาคารนะครับเงินกองทุนรวมตลาดเงินอะไรพวกนี้นะครับพวกนี้ก็คือให้ผลตอบแทนเนี่ยไม่เยอะให้ผลตอบแทนประมาณ
อ่า เอาไว้เป็น
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ถังเนี่ยเราต้องมีเงินอย่างน้อยเนี่ยเอาไว้ใช้จ่ายประมาณสองปี
เอาไว้ฉุกเฉินอ่า
นะครับเราก็คำนวณไป อย่างเคสนี้เนี่ยผมจะเอาเงินไว้ในถังที่หนึ่งเนี่ยนะครับที่อยู่ในรูปแบบของเงินฝากกับกองทุนรวมนะครับตลาดเงินเนี่ยนะครับ
ครับ
อยู่ที่ ห้าแสน บาทอันนี้เอาไว้ใช้สองปี
อืม
นะครับ
ครับ
ถังที่สองเนี่ยนะครับมันจะเป็นถังที่การเงินเอาไว้ใช้ตั้งแต่ปีที่สองไปถึงประมาณปีที่หกปีที่เจ็ดอย่างเงี้ยนะครับอยู่ต่อไปได้อีก
อืม
สี่ห้า ปีไอ้ถังนี้นะครับเราสามารถลงทุนในความเสี่ยงสูงขึ้นได้
ครับ
นะครับอย่างในเคสนี้นะครับในถังที่สองเนี่ยผมจะให้เขาลงทุนในกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์นะครับหรือว่าพวก
อืม
รีท นะครับในถังที่สองเนี่ยลงทุนอยู่ที่หนึ่งล้านบาทนะครับดึงประมาณหนึ่งล้านบาทผลตอบแทนตรงนี้ประมาณ
ครับ
สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี
ครับ
นะครับ สมมุติถ้าเราได้เงินออกมา สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีสำหรับในถังที่สองก็คือ สี่หมื่น ถูกไหมฮะเพราะเงินต้นอยู่ที่สองอ่าอยู่ที่หนึ่งล้าน
อืม หนึ่งหนึ่งล้านครับ
อ่าได้เงินออกมา สี่หมื่น ก็เอาเงินตรงเนี้ย สี่หมื่น ไปใส่ในถังที่หนึ่งไว้
อืม
เพราะในถังที่หนึ่งเนี่ยเราจะใช้ไปได้สองปีถูกไหมครับ
อ่า
ในแต่ละปีเนี่ยเงินที่งอกจากถังที่สองเนี่ยก็คือออกมา สี่หมื่น
เอาไว้ในทางที่หนึ่งอืม
มาดูต่อ ถังที่สามนี่นะครับก็จะแนะนำว่าให้ลงทุนในกองทุนรวมที่ลงทุนในหุ้นนะครับหรือว่าพวกกองทุนส่วนบุคคลเดี๋ยวนี้ก็มีแล้วนะที่ให้ลงทุนเนี่ยแค่ขั้นต่ำประมาณหนึ่งล้านบาท
ครับ อืม ครับ
นะครับอย่าอย่าไปเล่นหุ้นเองเลย นะ
อืม
เพราะว่าเราไม่ได้มีความเชี่ยวชาญ
ครับ
นะครับผมเห็นคนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาไปเล่นหุ้นเองเนี่ยนะครับก็จะซื้อซื้อขายขายนะครับ คือเหมือนเหมือนเล่นเป็นการพนันน่ะไม่ได้เป็นการลงทุนจริงๆนะฉะนั้นเนี่ยก็เลยไม่ค่อยแนะนำว่าถ้าจะไปลงทุนในหุ้นรายตัวเนี่ยแนะนำว่าให้ไปลงทุนนะครับลงทุนพวกกองทุนส่วนบุคคลไปเลยพวก
อืม อืม
private fund อันนี้คุณสามารถให้เขาลงทุนแทนเราได้หรือว่าจะซื้อกองทุนรวมธรรมดาที่ลงทุนในหุ้นก็ได้
ครับ อืม อืม
นะครับ
ครับ
ในถังที่สามเนี่ยนะครับจะมีเงินอยู่ทั้งหมด สองล้านห้าแสน บาท นะครับ
ครับ
อันนี้เราคาดหวังผลตอบแทนประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ไอ้ถังเนี่ยมันเป็นถังที่จะไว้ใช้สำหรับนู่นนะฮะอีกเจ็ดปีข้างหน้า
อืม ระยะยาว อืม
อ่าก็ระยะยาวขึ้นถังที่หนึ่งเนี่ยใช้ภายในสองปีถูกไหมฮะถังที่สองเนี่ยประมาณ
ครับ อ่า
สี่ถึงห้า ปีถังที่สามประมาณ
ครับ
หกเจ็ด ปีขึ้นไปนะครับไอ้ถังที่สามเนี่ยเมื่อเราคาดหวังผลตอบแทนที่
อืม
แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ยเงินต้นอยู่ที่ประมาณ สองล้านห้านะครับ
อืม
ไอ้ถังที่สามเนี่ยมันก็จะได้ผลตอบแทน แปดเปอร์เซ็นต์ เงินก็จะออกมาประมาณสัก สองแสน ประมาณ สองแสน ต่อปี
ครับ
ฉะนั้นถังที่สองเนี่ยจะมีเงินออกมาประมาณ สี่หมื่น ต่อปีถังที่สามจะมีเงินออกมาประมาณ
อืม
สองแสน ต่อปี
ครับ
ฉะนั้นเอาถังที่สองกับถังที่สามรวมกันได้ สองแสนสี่ ไปใส่ในถังที่หนึ่ง
อืม
เข้าใจยังครับก็คือเท่ากับว่าเงินเงินของเราเนี่ยมันจะไม่หายไปไหน
อืม ให้มันหมุนหน่อยให้มันหมุนไปเรื่อยๆอืม
เงินมันก็จะหมุนไปโฟลว์ไปแบบนี้นะครับ ครบเจ็ดปีไอ้เงินที่เราลงทุนมันก็ยังงอกเงยกลับขึ้นมาไอ้สำหรับถังสองถังสามเพราะมันจะมีส่วนต่างของราคา
อืม อืม
อันนี้คือเป็นวิธีการที่เขาเรียกว่าการถอนเงินแบบ
อืม
นะครับ three buckets นะครับก็คือถังสามถัง
อืมอืม อืมอืมอืม
ทีนี้เรามาดูในเรื่องของรายได้กับรายจ่ายเนี่ยรายจ่ายยังเท่าเดิมนะครับ ก็คืออยู่ที่ประมาณปีละสามแสนรายได้เนี่ยคือเอ่อปีละหกหมื่นแต่ว่าดอกผลจากการลงทุนในถังที่สองกับถังที่สามเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณสองแสนสี่
ครับ อืม
นะครับไอ้เงินตรงเนี้ย เราไม่ได้เอาไปใช้นะเราก็หยอดกลับไปที่ถังที่หนึ่ง
ที่หนึ่งสะสมไว้อืม
อ่าเพื่อให้เพื่อให้ปีหน้าเนี่ยเพราะปีปีแรกเนี่ยเงินในถังที่หนึ่งจะหายไปสองแสนสี่นะฮะ
เออ มัน หายไปหายไปครึ่งหนึ่งเลยอืม
อ่า ถัดมาปีที่สองเนี่ยถ้าถ้านะครับผลตอบแทนคาดหวังเป็นไปที่เราต้องการนะ ไอ้เงินสองแสนสี่ก็จะกลับมาถังที่หนึ่งแต่ถ้ามันยังไม่ไม่เป็นไปตามที่เราคาดเนี่ยเราก็ยังมีถังที่หนึ่งเนี่ยอีกหนึ่งปี
อืม อันหนึ่งหนึ่งเหลืออยู่อีกปีหนึ่ง
อ่าใช่ใช่
อืมอืม
ฉะนั้นเนี่ย ฉะนั้นเนี่ยก็คือเราต้องวางแผนการลงทุนหลังเกษียณคือถอนเงินออกมาดีๆ นะครับเพราะว่าเราเห็นแล้วว่าในเคสแรกเนี่ยถ้าเราไม่วางแผนทางการเงินเลยเนี่ย
อืมอืม
นะครับเราอยู่ได้สิบสี่ปีเท่านั้นเอง
อ่าอ่า
อืม
แต่แบบนี้มันจะยาวกว่าอืม
ใช่ครับ เรื่องของเงินสำรองฉุกเฉินเนี่ยเราก็มีอยู่แล้วอย่างน้อยสองปีถูกไหมฮะเพิ่มมูลค่าเงินออมที่เขาตั้งใจก็คือว่าวันนี้เราก็คือจัดสรรเงินออกมานะครับลงทุนในสินทรัพย์ที่ไม่ใช่ลงทุนอยู่ในธนาคารอย่างเดียวนะครับแล้วเขาบอกต้องการมีเงินใช้จ่ายไปตลอดชีวิตอย่างเพียงพออันนี้ก็คือ
อืม ใช่ ครับ อืม ครับ อืมอืม
ตอบโจทย์เป้าหมายเขาได้ทั้งหมดนะครับแต่มันมีเรื่องนึงที่เราไม่ได้วางแผนนะครับก็คือเรื่องของประกันสุขภาพ
ครับ อืมประกันเพราะว่าอายุเขาเกินแล้วอืม
เพราะว่าอย่างที่ผมเพราะผมบอกไปตั้งแต่ตอนแรกก็คือว่าประกันสุขภาพเนี่ยถ้าเรา ซื้อประกันตอนอายุหกสิบนะครับสมมุติซื้อแบบเดี๋ยวนี้เขาจะมีพวกประกันลักษณะแบบเหมาจ่ายเนาะ ก็คือมีวงเงินให้เราต่อปีหนึ่งล้านห้าล้านสิบล้านร้อยล้าน
อ่า
ไอ้พวกเนี้ยนะครับถ้าเราสมมุติเอาแค่แบบกลางๆประมาณสักห้าล้านก็แล้วกัน
ครับ
นะถ้าเราซื้อประกันสุขภาพตั้งแต่อายุหกสิบไปถึงอายุแปดสิบห้าเนี่ยเป็นประเภท
อืม
ประกันพวกนี้คือประกันเสียทิ้งนะครับ
ครับ
เหมือนประกันรถยนต์นะครับแต่ประกันรถยนต์เนี่ย มูลค่าลดลดลงเนี่ยเวลานานขึ้นประกันมันจะลดลงถูก
แล้วมันก็ลดลงตามด้วยอืม
แต่ว่าชีวิตคนเนี่ยนะครับอายุยืนขึ้นประกันสุขภาพราคาเพิ่มขึ้นไม่ได้ลดลง
ประกันยิ่งขึ้น
มันจะสวนทางกับประกันรถยนต์
<laughs> ครับ
ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเอาเงินของเรามาซื้อประกันตอนหกสิบเนี่ย
อืม
โอกาสที่
ไม่แนะนำ
คือไม่ใช่ไม่แนะนำถ้าเป็นไปได้ก็คือซื้อนะครับแต่ถ้าเราดูแล้วเงินอย่างในเคสเนี่ย
อืม
มีเงินใช้อยู่สี่ล้านนะ
มันจำกัดกว่า
เรา เรามาดูราคา เบี้ยประกันตั้งแต่อายุหกสิบจนถึงอายุแปดสิบห้าเนี่ย
อืม
เบี้ยประกันเนี่ยประมาณเกือบเกือบสามล้านนะฮะ
ครับ
อ่าฉะนั้น
เอ๊ะถ้าพี่คนนี้ถ้าพี่คนนี้เขาซื้อประกันสุขภาพนี่ตั้ง ก่อนหน้านี้นะอาจจะอยู่สักประมาณอายุสักสี่สิบห้าสิบเนี่ยเขาซื้อไว้แล้วเนี่ยนะ
ครับ
ถึงตอนนี้เราก็ควรจะซื้อต่อไหมควรจะแนะนำให้เขาซื้อต่อไปไหม
สมมุติจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราวางแผนก่อนหน้านี้ตั้งแต่อายุสี่สิบเนี่ยนะครับ
เกษียณ อ่า สักสี่สิบห้าสิบเออ
ผมจะแนะนำเรื่องของประกันเป็นพวก Unit Link
Unit Link ใช่ไหมอ่า
นะครับก็คือพวกประกันพวกการลงทุนนะตอนที่เรามีเงินเยอะตอนอายุสี่สิบทำงานอยู่ถูกไหมฮะเราสามารถที่จะซื้อประกันแบบ
อ่า ครับ
Unit Link นะครับเพื่อที่จะมีเงินส่วนหนึ่งไปลงทุนแล้วพอถึงอายุหกสิบเนี่ยนะครับเราไม่ต้องจ่ายประกันก็คือไอ้ตัว
อืม อ่า
Unit Link นี่แหละเงินที่เรามีอยู่ในในในมูลค่ารับซื้อหน่วยลงทุนของ
ให้ปะ ให้มัน อืม
Unit Link เนี่ยมันก็จะมาจ่ายตัวประกันสุขภาพให้เราไปเรื่อยๆอันนี้คือแนวแนวแนวทางหรือว่าไอเดียต้องแต่ต้องทำก่อนเกษียณไง
ครับ อืม ตอนอายุห้าถ้าตอนสี่สิบเนี่ยอ่าเหมาะเหมาะกว่านี้ไง
เออ อย่างในเคสนี้มามาคือมาด้วยความที่เขาเกษียณแล้วแล้วมีเงินอยู่เท่านี้นะครับ
อ่า อ่า
ฉะนั้นในแต่ละเคสในแต่ละคนเนี่ยย่อมไม่เหมือนกัน
ก็ไม่เหมือนกันใช่ใช่อืม
อย่างถ้า คนที่เคยดูคลิปก่อนๆบางคนก็แบบว่าอ้าวทำไมเกษียณแล้วผมบางคนผมแนะนำให้เขาซื้อประกันเพราะว่าโอเคเขามีทรัพยากรที่
อืม เขา อ่าเขามี
สามารถที่จะเอาเงินออกมา
เขามีเยอะกว่าอ่า
ซื้อตรงนี้ได้
ครับ
นะแต่อย่างในเคสเนี่ยอาจจะมีจำนวนเงินที่น้อยไปนิดนึง
อืม
นะครับแล้วเขาก็ยังสามารถใช้สิทธิ์ไอ้พวกบัตรทองพวกที่ผมบอกไอ้พวกหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าที่เราทุกคนเนี่ย
อ่า ครับ
มีอยู่แล้วนะครับ
อันนี้ต้องเข้าใจก่อน
อืม
ต้องเข้าใจข้อจำกัดของแต่ละคน
ใช่ ใช่ครับ
อืม
เพราะว่าข้อจำกัดของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันฉะนั้นการวางแผนการเงินเนี่ยนะครับมันต้องทำเหมือนตัดเสื้อเลยก็คือต้องวัดไซส์ก่อนต้องมาดูทุกอย่างมาวัดรอบอกรอบเอวนะ
ครับผม อ่า <laughs>
แล้วถึงจะวางแผนให้ได้เหมือนตัดเสื้อครับ
นี่ไง ครับนี่ไงที่ คุณธนาธรมักจะบอกอยู่เสมอว่าไอการวางแผนการเงินเนี่ยนะฮะคือการบริหารการเงินเนี่ยต้องเตรียมไว้ตั้งแต่เนิ่นๆไม่ใช่ไปทำเอาตอนสุดท้ายไม่ใช่ไปทำตอนอายุห้าเอ่อหกสิบแล้วควรจะทำตั้งแต่อายุเริ่มต้นนะอาจจะตั้งแต่เริ่มต้นวัยทำงานเลยหรืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยอย่างช้าสุดก็ควรจะอยู่ประมาณสักสามสิบสี่สิบเนี่ยควรจะเริ่มได้แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ควรจะเริ่มวางแผนได้แล้วเพราะถ้าไปวางแผนช้ากว่านี้เนี่ยฮะมันก็เห็นอย่างตัวอย่างอันนี้ฮะอย่างนั้นก็เห็นแล้วเห็นชัดอย่างหนึ่งคือเรื่องประกันเนี่ยทำยิ่งถ้ามีเงินสะสมอยู่น้อยเนี่ย
อ่า
ทำประกันไม่ได้เลย
ใช่ครับ
นะแต่ถ้ามีเงินสะสมเยอะกว่านี้ก็ก็โอเคก็คุณก็อาจจะมีสิทธิ์จะทำได้ เราก็ต้องยอมรับว่าข้อจำกัดมันมีนะฮะแต่ในข้อจำกัดเนี่ยเราก็มีสูตรในการจัดการกับชีวิตเขาเนี่ยในแบบของเขาได้
ครับ
เหมือนกันนะฮะ
ใช่เพราะบางคนก็บอกว่า
ต้องยอมรับว่าก็มีข้อจำกัดอืม
อ่าอย่างอย่างในเคสพี่ท่านนี้เขาก็บอกว่าโอเคเขาไปใช้สิทธิ์พวกบัตรทองอะไรตามสิทธิ์ของเขาได้ไม่มีปัญหา
อืม อืมก็ต้องยอมรับกันอืมครับ
เขายอมรับตรงนั้นได้ ใช่ ครับ
อืมครับวันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ข้อจำกัดเราก็จะพูดได้ว่ามีเมื่อมีข้อจำกัดมันก็ยังทำได้ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นะฮะแต่เป็นข้อจำกัดที่เราต้องเรียนรู้แล้วก็เข้าใจมันแล้วก็วันนี้ก็จะมีไอเดียในเรื่องการวางแผนงานออกมาเป็นสาม
ใช่ครับ
สามตะกร้าหรือสามกระป๋องหรือว่าสามทุกกองสามประเภทสามกองนะฮะเป็นไอเดียที่ที่เสนอเข้ามาแล้วก็ให้เรา ให้มีเงินหมุนเวียนที่เราจะใช้ได้ไปหลายๆปีต่อเนื่องกันไปนะครับ
ครับ
คราวนี้ ถ้าเกิดมีคนยังสงสัยหรือมีคนอยากจะคุยกับโค้ชธนาธรนะฮะหรือคุณเอเนี่ยนะฮะ ในแง่มุมที่แตกต่างออกมาหรือหลากหลายหรือที่มีเวลามากกว่านี้เนี่ยฮะ
ครับ
ติดต่อได้ยังไงครับ
ก็สามารถ inbox เข้ามาใน Facebook ส่วนตัวผมได้นะครับ Facebook ชื่อธนาธรสะกดภาษาไทยนะครับทอธงนหมูสระอาทอทหารรอเรือแล้วก็คล่องการเขียน
ครับ ครับ ฮะ
สามารถที่จะ inbox เข้ามาสอบถามคำถามทิ้งคำถามไว้แล้วผมก็จะมาตอบคำถามให้ทุกคำถามครับ
อ่า ครับเพราะแต่ละคนมีสูตรไม่เหมือนกันนะฮะ
ครับใช่ครับ
โค้ชก็ยินดีที่จะตัดสูตรให้ไม่เหมือนกันได้นะครับ <laughs> ครับก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังนะครับพบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ